สองตัววะ หึ เอาหมูคือบ่ซอยอ่ะเพื่อน เอาเอาไอ้เหี้ยบ่ซอยเนาะ เอาเหี้ยมึงอ่ะ ว้าเล่นกากชิบหาย
เอา ออกได้ยัง
ฮะ
ออกได้ออกก็ออก โอ้มันเพจอย่าง
ไม่รู้กัน
โดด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 
ของมีเห็นปะ ไอ้บทบทมีคนหล่อนบนหัวบทเนี่ย
อะไรนะ
มีคนหล่อนเนี่ย
อยู่ไหน
มันไปแถวแถวเนี่ย เนี่ยวะ ไม่ได้เก็บของอ่ะเบิดวะ
หืม
ไม่ได้เก็บของอ่ะเบิดวะ
น่ะ
โอ้โห
กระดังของตัว
ลงมาพี่ลงมาพี่อย่าขึ้นไป บนบน
อืม
มันน่าจะออกว่ะ
ไปหลังอ้อม
มันมันสมบูรณ์หลังเว้ย ตีเดียวกันปะ
แกมันออกมา
ฮะ
มันออกมา
เฮ้ยข้างบนมีปะวะ ขวามีปะบนขวามีวะเช็คกันนะ ได้ยินเสียงมั้ยเนี่ย เนี่ยนะ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
รอรอ
หลังยิงหลังยิง
รอเขารอ
เออ
เออไปเออรอรอรอ
มุมงาโคตรบาดเสียวเลยว่ะ
มันมีสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบื้องหลังให้
มามา
มาร์คมาร์ค
ถอยถอยถอย
ถอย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 ล่างเลยละ
ไปเล่นบ้านกัน
ไปเล่นบ้านก็ได้ปะข้างล่างอะไปไปบ้านไอ้ครับ จะมีเนื้อ
ข้างข้างบนมันสิลงมากเลยครับผม ข้างบนเงียบ
ข้างบนตัวนี้สองตัวสองตัว
เขา สอง
จะละ
มามาสาม
มากมาก
เอาซีโฟตี
เอาซีโฟ
มาได้ทันเนี่ย
ทาได้ทาได้เอาซีโฟ
เอ้ยต้องรอบ
เอ้ยต้องรอบ
มากมากตัวนึง ข้างบนห้องสี่ตัวด้วยคนละตีสองตีสองสอง มันตายเบิดเราบบ้านนะ
ยังยังยัง
ยังยังยัง
เอาบ้านบ้านหลังเขาตายแล้ว ซาเน่ซาเน่
ที่บนที่บน
ตีบอลตีบอลซีเก่า
คนละตีเดี๋ยวคนละตีกันสองสองสอง
ที่เดียวกัน
ตีเดียว
นั่นละนั่นละ
ต้นไม้
สากเด้อความอยากความอยากความอยาก
ตากอยู่ด้วยความยาความยาความยา
ต้นไหนเลย
เราต้นไม้เลย เราต้นไม้เราต้นไม้ความยาอยู่
ใต้บดตัวหนึ่งว่ะ
ไปไปละ
ไม่
ไม่ไม่มันเหลือตัวเดียวเหลือตัว
ไม่ต้อง
มันนอกมันนอก
เราต้น ออก
ออกซ้าย
ถูกกระทำ
โอ้โหแฟตสามลูกรอบ
รอ
ๆลูกลึก ชุบน่าจะชุบ
สามหนึ่ง
สาม
ไอ้เหี้ยบอกรถวิ่งตกรถเองได้ปะ
เห็นเลย ไม่เห็นตัวนี้ไหมเมื่อการสเปรย์มั่ว ไม่ได้เล่นนั้นสเปรย์มั่วบ่เป็น บดฝ่าดันโพด
หืม
ออปชั่นยังบ่เบิดจะฝ่าดัน